แล้ว
โอ้ย
ไม่เนียนไม่เนียน กินไปแล้วกินไปแล้วลูกพอแล้ว
เอาไปกินอันนี้
พรุ่งนี้ค่อยกินไหม
บายบาย
bye bye
พอแล้วลูกเดี๋ยวไม่สบาย แล้วแม่น้องพี่ไม่ถามแบบนี้ว่าน้องพี่กินไปแล้วน้องพี่กินได้อีกไหมคะ ไปถามดูก่อนไปลองถามดูก่อนตอนนี้อาจจะใจดีให้น้องพี่ ลองดูก่อน เพราะว่าน้าโบก็ให้ไม่ได้อยู่แล้วลูกน้องพี่ต้องไปถามมามีว่ามามีน้องพี่กินไปแล้วหนึ่งอันน้องพี่กินได้อีกอันไหมครับ
ไม่ได้อาจจะไม่ได้
โอ้ย
เรายังไม่ได้ลองเลยเราจะรู้ได้ยังไงครับ
ไม่ได้นะ
หนูลองไปถามมามีก่อนเชื่อนะโบ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาลาที่
หนูอย่าคิดเองว่ามามีจะไม่
โอ้ ได้ Star Party แล้ว
อยู่ในมือ
ขอบคุณนะ Thank you everyone. Oh, thank you Elisa 3,000 star. Thank you.
ถ้าได้ต้องบอกนะโบโอเคไหม
แล้วก็ โอ้ คุณแก้วกันดา อัญญาบอกสู้สู้พี่แก้วได้ไหมคะ ช่วงนี้หัวใจห่อเหี่ยว ไม่มีแรงทำงานเลย อัญญา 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 อัญญา
บอกสู้ๆ
อัญญาบอกสู้ๆหน่อย
พี่แก้ว
เออ พี่แก้วสู้ๆ โอ้ย
จะพูด
<laughs> โอเค
โอ้
อ้าว พี่แก้วสู้ๆ
มันไม่บอกว่าได้
โอเค สู้ๆนะคุณแก้ว ขอให้มีแรงทำงาน
น้องพีแล้วบอกมามีไหมว่าน้องพีกินไปแล้ว
คุณแก้วกันดาขอบคุณด้วยนะครับ
ชัวร์
ส่งมา 1,000 เหรียญ
ไม่ใช่ละมามีน้องพีได้บอกไหมว่าน้องพีกินไปแล้ว
ไอวามาพูดด้วยได้ไหม
ไอติมอ่ะ
พี่แก้วสู้ๆ
กินไปแล้วกิน
ไอวา
เห็นไหมน้องโบบอกแล้ว
ไอวาบอกหน่อย สู้ๆก็ได้อะ ไอวาพูดหน่อย ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไอวาพูดหน่อย สู้ๆสู้ๆหน่อยสิ
หนูบอกน้องพีว่า พี่ต้องลองไปถามมามีก่อนว่าได้ไหม
<laughs>
อาจจะได้ก็ได้เราต้องลองทำก่อน
มาแมว
ไม่มีอะไรคะ
แล้วถึงจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้
เด็
หาหนูหาอะไรอยู่คะ
เวลาอยากได้อะไรถามก่อนลูก ได้ไม่ได้จะบอกว่าเพราะอะไร
อันนี้มันหลังก่อน
จุ้ยหรืออยู่ไหนอะ
พิ
นี่
ธีกินข้าวอยู่
จุ้ย
เวลาเขาถามว่าทำกินอะไรอ่ะ ไม่บอกว่าครับ เขาติด เขาบอกค่ะ
พูดค่ะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ ตอนนี้เขาครับแล้วเขาครับ
เอาค่ะ
อาจารย์
สอนไอวาแล้วกัน เอาค่ะ
อันนี้คือ
นี่ฮะ
พิธีมาแล้ว มีคนคิดถึงพิธีเยอะเลยพิธี
พี่พีโชว์เนี้ยผ่านไลฟ์เนี่ยพี่ใส่น้ำเห็นพี่พีโชว์เลย
โชว์ไหน
เนี่ยพี่ใส่น้ำดูอยู่พี่ทีโชว์เลยพี่ทีบอกว่าพี่ทีอยากโชว์พี่ใส่น้ำเนี่ยเดี๋ยวโชว์นะพี่ใส่น้ำเห็นโชว์เลย โชว์เลยว่ามันคือตัวอะไร
มันคืออะไรลูก
กันด้าม
มันคือเอ้ยรู้ด้วยอ่ะมันคือกันดั้มพี่ทีได้มาเพราะอะไรครับ
กันดั้ม
เพราะว่า
เพราะว่าพี่ทีทำอะไร
ทำงาน
เก่งไหม
เก่ง
<laughs>
มันเป็นการ์ตูน
ของน้องพี่อยู่ไหนของน้องพี่มาโชว์ให้พ่อด้วยสิ
ที่ชอบแบบแปลงร่าง
เขาแปลงร่างเหรอ กันดั้มเขาเป็นหุ่นยนต์ลูก เขาเป็น robot
นี่กันไม่ได้
เขาเรียกกันดั้มเนี่ยคือมันคือ mobile suit หรือ
แต่ว่า
นี่กันด้านของน้องพี
ตัวใหญ่ๆของพี่พีมาหักไปหมดแล้ว
หืม ไหน
พี่ก็แบบ
อ๋อนั่นกันดั้มของน้องพีโอ้โหของน้องพีเท่นะเนี่ย
แล้วพี่ดีนี่คือของพี่ดีพี่ดีมีปีก
ของน้องพีก็มีปีกนี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มีอันนี้นะ weapon กัน
หนูนี่ทำสวยนะ เอา weapon
แต่ว่าทำไมเรามี only have one ปีก
wing <laughs> ถ้าหนูจะพูดภาษาอังกฤษก็พูดภาษาอังกฤษให้หมดประโยคสิลูก
แต่ว่าปีกอะเขาจะ
It's a wing we call it a wing
มีสอง ทำไมวิงเขาไม่เหมือนพี่ทีอ่ะก็เพราะว่ามันคือคนละยี่ห้อ
<laughs> เข้าใจไหมมันคือคนละยี่ห้อ คนละโมเดล ไหนพูดใหม่สิมันคือคนละโมเดล
โมเดลคืออะไร
โมเดลก็คือรูปแบบ เข้าใจไหมครับ ดูเลีย
เราไม่ชอบจบ มันยิงไม่ได้ เพราะว่าอันนี้อ่ะเขาจะตั้งแบบนี้เองเห็นไหม มันคือการ์ตูนอะไรเนี่ย
มันคือกันดั้มไง
กันดั้ม
ใช่
แล้วมันคือกันดั้มอะไร
ใช่เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวพ่อจะเปิดให้ดูโอเค
เพราะว่า ถ้าเราเด็กอยู่มันจะรุนแรงเกิน
ใช่ มันรุนแรงไปมันเป็นเรื่อง
มันคือหุ่นยนต์เหรอ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงคราม
หุ่นยนต์มาแบบน่ากลัวเกินเหรอ
แล้วก็เกี่ยวกับ politics รู้จัก politics ไหม politics แปลว่าการเมืองรู้จักการเมืองไหม
อ่าฮะ
รู้จักการเมืองด้วยเหรอลูก
เย้ การเมืองแปลว่าเมือง
ใช่การเมืองแปลว่าเมือง
รู้จักเมืองไหมอยู่ใน movie อ่ะ
ฮะ
movie มันจะมีเมืองแล้วมันจะมีแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ใน
อ่า
movie แบบสไปเดอร์แมนหุ่นยน
อ่า
ต์อะไรก็ได้อะ
อ๋อโอเค
หรือว่า robot
เอาไว้แล้วบอร์ดเหรอ
No, he lives in the jungle, not the city. I said it's a wild robot. Wild robot lives in the city, but he got caught in the jungle. You know?
โอเคลูก
แต่ว่า
So what happened?
So มีคนจะมายิงเพื่อนเขา
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาจะมาจับเขากลับบ้าน
Wild Robot ใช่ไหมว่าหนูดูหนังรู้เรื่องอยู่นี่ใช่ไหมครับ
แล้วมีคนจะมารับเขากลับบ้าน
มีคนถามว่าพิธีฟันหลุดแล้วหรือยัง
ยัง
ยังไม่หลุด มันแค่เอ็นเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่บอก ดูน้องสิ
ใช่สิ
คุณปนัดดาส่งมา 50 ดวงบอกให้พิธีคุณทันบอกว่าพิธีหล่อมาก
เรากำลังจะชนเขา แล้วพี่อ่ะ
100 ดวง
เว้ย
น้องพีหล่อไหมล่ะ
วิกกี้วิกกี้
กินนมยัง
ดูนะ เขาใช้อาวุธตรงหัว ดูสิเขาใช้หัวสู้กันเลย
หา โอ้
เพราะว่าคือหน่อไม้มันมีแหลมๆ
แหลมมันทิ่มกันเหรอลูก
ใช่แล้วจะดับปิ้วปิ้ว จี จะดับแล้วพ่อก็ทำสิวทา ก็จะมีก็ทำสิว
หืม
ใช่ค่ะบอกว่าทำไมมันแรงเยอะจังเลยฉัน
โอ้
รู้ไม่ของพี่ทีนะ
จริงด้วย โอ้โหแมงเม่าเยอะมากเลย
ไหน
ดูดินะบินอยู่นั่นน่ะ
ออกข้างนอกอุ้ยอย่างนี้ในห้องนอนจะเป็นไงวะ
อ่ะ ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟไม่เป็นไร
โอ้
ข้างบน
จริงปะ
ไม่ได้ก่อนมาเป้าแล้ว
แมงเม่ามันคือปลวกปะ
แมงเม่าก็คือเม่า
มันคือปลวกนี่แหละ
ใช่ดูนะปิ้ว
ปวกก็ปวกตัวเล็กๆ
ที พ่อดูนะ
แมงเม่าก็คือแมงเม่า
หืม
พ่อดูนะปิ้ว
แมงเม่าก็มาจากปวก
จะดู
แต่มันไม่ได้มาร้ายแรงอย่างนั้น อุ้ย
อยู่กับพิธีนานๆไปเลยดีไหม
พ่อไม่เห็นก่อน
อะไรครับเห็นอะไรครับ หนูรู้ไหมว่ามันคือตัวอะไร
เป็น
แมงเม่า
แต่มันมี
มันบินมือ
เขามาทำอะไรอ่ะหนูรู้ไหม
บินกองไปไง
มันบินยังไงอัญญา
แล้วจะโดนที่เสียจัง
<laughs> เอาชวนน้องเนี่ย
ว่าลุงเขาจะสู้กับมัน
หืม
ว่าลุงเขาจะสู้กับแมงเม่าอยู่ข้างนอก เดี๋ยวมันนี้ดีกว่าตีแมงเม่า
ไม่ตีเราไม่ทำร้ายเขาเดี๋ยวเขาก็ไปลูก
เดี๋ยว
เราไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นนะเข้าใจไหม
ถ้าเราเจออย่างเกินอ่ะเขาก็วิ่งหนี
ใช่เขากลัว
เขากลัวเราอยู่แล้วเหรอ
หืมหมามีอยู่ไหน
ถ้าเราจับจับจับแล้ว
โอ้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 หนูจะเอาอะไรคะ
นะ
ไหนจิ้งจกอยู่ไหน
อยากดูอะไรคะ
ขอดูหน่อย
นี่ไอวา เมื่อกี้ไอวาเขาพูดซบ ซบซบ
อัญญาเดี๋ยวตกนะลูกลงมาค่ะ
ขาดูอะไรหนูจะดูอะไร หนูจะดูอะไรคะ แมงเม่าไง หนูต้องไปขอใครดีไปขอป้านุช ตามป้านุช คุณไหวไหมบ้านเรา
ไม่เอาตัวใหญ่
แมงเม่าตัวใหญ่ใช่ มีคนบอกแมงเม่าก็คือปวก ใช่ พ่อว่าแมงเม่าก็คือปวกนะ โอ้โอ้ปากอ๋อหนูอยากให้พ่ออุ้มอ่ะมา
อยากเจอเลย
อ่ะ ไหนอ่ะเห็นยัง เอ้ยอ่ะไหนชี้ที่แมงเม่าอยู่ไหน แมงเม่า ดูดิ บินกันแบบ
ปิดไฟได้ไหม
เห็นไหม
นี่ลิ้นพันกันนะตอนเนี้ย
อร่อยเลยจิ้งจกแบบ
ไม่โอ้ยจริงมีจิ้งจกมาตัวหนึ่ง
จิ้งจกท้ออ่ะตอนนี้ท้ออยู่เพราะว่ามันมาเดียวโทรเรียกเพื่อนอยู่
แล้วทำไมน้องพีถึงขึ้นไปบนนั้นได้ล่ะ
ก็เพราะว่ามองไม่เห็น
มองไม่เห็นอะไรเนี่ย
อยู่ตรงนี้ชัดกว่าอีกลูก
พี่ป้าเราจะไปปิด
เห็นไหมมาเห็นไหมคะ
มันก็จะหาย
พี่บิงอ่ะ
ก็จะปิดไฟหลังบ้าน
โอ้ โอ้พ่ออุ้มไม่ไหวลูก